เพื่อนๆจ้า ดอกซากุระหน้าบ้านของแอลนะคะ เริ่มจะบานแล้วนะคะ โอ้ยซากุระเริ่มบานแล้ว สวยๆ มาเบิ่งกัน มาเบิ่งกัน อืม สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า เดี๋ยวมาเข้าสวนผักกันน้ำแอลมื้อนี้แอลจะเริ่มปลูกผักในสวนจ้า หลังเลิกงานเนาะกะมาเฮ็ดสวนนำกัน แอลกำลังเตรียมพื้นที่ที่จะปลูกมันม่วงนะคะ มันม่วง นี่ก็คือมันฝรั่งสีม่วงจ้าเพื่อนๆพอดีแอลไปได้อ่าพันธุ์มาซื้อมาจ้าก็เลยอยากปลูกลองเบิงเพราะว่าแอลบ่เคยปลูกมันฝรั่งจักเทียเดี๋ยวปีนี้แอลจะลองปลูกมันม่วงจ้าเพื่อนเดี๋ยวเตรียมดินกันก่อนนี่ กำลังกำลังเตรียมดิน เตรียมพื้นที่ที่จะปลูกมันจ้าเพื่อน <laughs> นี่ มองนี้แอลจะปลูกมันม่วงนะคะเพื่อนๆนะคะส่วนส่วนแปลงผักทั้งนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนแปลงผักทั้งนั้นแอลบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังเลย อ่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะแอลจะเริ่มทำความสะอาดแต่ว่าอ่ามื้อนี้แอลมาเตรียมพื้นที่นะคะในการปลูกมันก่อนเนาะ นะคะเห็นบ่ มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างจังซี่ละจ้า ส่วนอันนี้ก็คือบักจก หรือจอบนะคะ ที่เอามาจากเมืองไทยอันนี้เอาเอาถือใส่กระเป๋ามา โหลดโหลดใต้เครื่อง นี่ก็คือพันธุ์มันม่วงจ้าเห็นไหมคะ กำลังเกิดนอตะปุตะปิเลย นี่เดี๋ยวเรามาปลูกกัน แอลพึ่งพึ่งพึ่งแอลพึ่งเคยปลูกนะมันม่วงนี่เป็นครั้งแรกที่แอลปลูก โอ้ยานหมดกินเด้ หมดก็หลายหลายดอก มันจะกัดมันฝรั่งแอลบ่นี่ โอเค ทางหลังก็จะปลูกอีก โอ้ย ทำความสะอาดแปลงผักต่อจ้ะ วัชพืชมื้อนี้แอลก็จะเอาไปให้ไก่แอลนะแอลก็จะบ่เอามันไปทิ้งซื่อๆเสียดายของ วิตามิน ให้ไก่จ้าเพื่อนพวกแอลจะเลี้ยงไก่แบบตามธรรมชาตินะ พวกแอลจะบ่ให้หัวอาหารจะบ่ให้แบบ พวกมีสารเคมีนะคะพวก อ่าพวกแอลจะให้พวกมันฝรั่งต้มขนมปังจังซี่ นะคะแล้วก็นี่เลย วัชพืชที่แอลเอามาจากสวนของแอลเนาะ โอ้ย
Und das finde ich gut.
เจ้านายเจ้านายมาตรวจงาน Chef persönlich
Abgenommen, perfekt.
Abgenommen perfekt เชฟบอกว่าใส่ได้ใส่ได้
Hast du sehr, sehr gut gemacht.
เขาเชฟบอกว่าเฮ็ดได้ดีมาก <laughs> Du, das ist das erste Mal, dass ich den Kartoffeln eingepflanzt.
Wie weit hast du auseinandergepflanzt?
Oh, weiter. Das ist ein acht Stück. So. Ich sag mal so, hier einer, hier einmal und da einmal.
Einmal. Was heißt acht Stück?
Acht Pflanzen.
Zwei, drei, vier. Ja, das haut ihr noch hin.
Weiter, ich bin doch eine geborene Gärtner.
Gärtnersfrau. Das ist wunderbar.
เจ้าดูเพื่อนจ้านี่แหละจ้าคู่ชีวิตของพวกเรานะคะ สุขทุกข์กะอยู่น้ำกันหัวเราะน้ำกันไห้น้ำ
Aber sehr schön, dass du keinen Mist drin gemacht hast.
กันจ้า อ่าเนาะบ่ว่าจะเฮ็ดอีหยังนะคะ
Was denkst du, wie schön das wächst? Das wird
ใส่ใจทำใช้ใจทำรักในสิ่งที่เราทำนะคะทำในสิ่งที่เราชอบแล้วสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้างรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
Jetzt muss man nur noch zwei Säcke kaufen, wo man